สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ไซโจเดนกิ มุ่งมั่นพัฒนาความเย็นเพื่อสุขภาพและพลังงาน
กลับมาช่วงเศรษฐกิจนะครับว่าด้วยเรื่องของดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับ
ค่ะ
สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ก็ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ลงมาแรงนะฮะทะลุ 50 จุดด้วยกันนะครับแล้วก็มูลค่าการซื้อขายเนี่ยสูงถึงทะลุแสนล้านนะครับ
ค่ะ
ดูสัปดาห์หน้าแนวโน้มจะเป็นยังไงสาเหตุที่ทำให้หุ้นไทยปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงเป็นเพราะอะไรติดตามจากคุณวุฒินันท์นาหิมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบรรจงคุณอุมาพรรวมถึงคุณผู้ชมด้วยครับ
ครับ
วันนี้ถึงว่าเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ดัชนีหุ้นไทยนั้นร้อนแรงผันผวนเป็นประวัติการณ์เลยดูภูจากมูลค่าที่การซื้อขายนะครับก็ถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ถือได้ว่าเป็นครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของไทยนะครับที่ดัชนีนั้น ร่วงลงไปแล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายไปถึงหลักแสนบาทเลยนะครับซึ่งสาเหตุนะฮะเมื่อเย็นที่ผ่านมานี่เองครับทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้เข้าชี้แจงถึงสาเหตุนี้นะครับโดยกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคุณจรัมพรโชติกเสถียรนะครับบอกถึงสถานการณ์ตลาดหุ้นในช่วงวันสัปดาห์นี้นะครับที่ร่วงลงมาติดต่อกัน 5 วันรวดเนี่ยว่าไม่แปลกใจเลยนะครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาสังเกตได้จากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อเนื่องมาถึงสัปดาห์นี้นะฮะก็กรณีที่เศรษฐกิจของประเทศไซปรัสที่ทำให้หลายฝ่ายนั้นมีความกังวลรวมถึงเหล่าบรรดานักลงทุนของไทยและก็ต่างชาติด้วยแหละครับประกอบกับเริ่มเข้าใกล้เทศกาลหยุดยาวต่างๆของไทยก็เลยเป็นผลให้เหล่านักลงทุนทั้งรายใหญ่แล้วก็รายย่อยต่างเทขายโดยเห็นว่าในรอบ 14 เดือนที่ผ่านมานะครับดัชนีหุ้นของไทยนั้นปรับขึ้นสูงไป 50% และเพิ่มมีการเริ่มต้นอยู่ที่ 2 เดือนแรกของปีดัชนีก็ปรับตัวสูงมากถึง 15% นี่ก็เลยนับได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่บรรดานักลงทุนนั้นพร้อมใจกันเทขายเพื่อทำกำไรแล้วจากการเทขายหุ้นในครั้งนี้ก็เป็นกลุ่มนักลงทุนของไทยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับขณะที่กลุ่มนักลงทุนต่างชาติก็ถือได้ว่ายังมั่นใจในกลุ่มหุ้นปัจจัยพื้นฐานของไทยนะครับเพราะว่ายังคงถือไว้โดยที่ไม่ได้เทขายตามไปด้วยไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคุณจรัมพรครับ
ทุนเนี่ยไปต่างชาติ คงไม่ได้กลัวเรื่องของมาตรการอีกแล้วเพราะถ้ากลัวเนี่ยก็คงขายต่อเพราะวันนี้จะเป็นวันที่เห็นได้ชัดเลยว่า เรื่องของ ความกลัวหรือเรื่องของข่าวหรือเรื่องมาตรการนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ได้หายไปแล้วนะครับ ราคาหุ้นบางตัว นะครับที่ได้ ลดลงนะครับก็จะเห็นได้ว่า หุ้นที่เป็น มีปัจจัยพื้นฐานดีนะครับก็ได้ มีราคาลดลงมาเนี่ย ในช่วงท้ายๆของตลาดในวันนี้ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับซึ่งก็เชื่อว่า พื้นฐานของ ประเทศเราเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เชื่อมั่นว่าการที่มี หุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีเนี่ยก็อาจจะเป็น จังหวะในการซื้อของนักลงทุนสถาบันนะครับ ซึ่งในการที่ต่างชาติ ไม่ขายก็น่าจะเริ่มแสดงให้เห็นว่าเริ่มมี ความ มั่นใจ ในตลาดหุ้นในหุ้นบางตัวของเรานะครับ
ครับแล้วก็นี่คือเสียงบางช่วงบางตอนนะครับและนอกจากนี้นะครับคุณจรัมพรก็ยังได้ฝากไปถึงนักลงทุนทั้งรายใหญ่รายเล็กด้วยนะครับว่าต้องใช้วิจารณญาณในการดูบทวิเคราะห์รวมถึงข่าวสารประกอบกับว่าการลงทุนให้เยอะๆเพราะว่าที่ผ่านมานั้นบางข่าวก็เชื่อถือไม่ได้โดยยกตัวอย่างอย่างมาตรการสกัดค่าเงินบาทที่นักลงทุนต่างชาติเองก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับหุ้นปัจจัยพื้นฐานนั้นก็ต่อให้ลงดิ่งมาแค่ไหนก็ยังดีดตัวกลับมาได้แตกต่างจากหุ้นร้อนแรงที่สูงผิดปกติเวลารวดเร็วก็ตกลงมาจนน่ากลัวนะครับแล้วสำหรับการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ในสัปดาห์หน้านั้นจะยังคงปล่อยไปตามกลไกตลาดโดยที่ไม่มีมาตรการอะไรที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าการซื้อขายในขณะนี้ก็เป็นบัญชีเงินสดทั้งนั้นแหละครับ ครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีความเห็นของด้านรัฐมนตรีกระทรวงคลังนะครับอย่างคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับก็ออกมาพูดถึงการที่ตลาดหุ้นไทยนั้นปรับลงไปแรงในช่วงที่ผ่านมานะครับว่าเป็นการที่ปรับฐานเพื่อทำกำไรในระยะสั้นของนักลงทุนนะครับหลังจากที่ราคาหุ้นได้ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาโดยปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับก็เลยไม่ได้เป็นประเด็นที่ถือว่าต้องกังวลมากเท่าไหร่ ขณะที่ทางแบงก์ชาตินะครับด้านคุณประสานไตรรัตน์วรกุลก็บอกถึงดัชนีตลาดหุ้นไทยที่ปรับตัวลดลงรุนแรงเพราะว่า2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮะตลาดหุ้นไทยนั้นปรับขึ้นไปสูงมากแล้วช่วงนี้ก็เลยเป็นจังหวะที่มีแรงเทขายออกมาจากนักลงทุนในประเทศเพราะเท่าที่ทราบเบื้องต้นนะครับก็พบว่านักลงทุนต่างชาตินั้นยังทำการซื้อสุทธิแล้วส่วนหนึ่งก็ยังเป็นการปรับลดลงตามทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคเดียวกันด้วยเรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับกระแสเงินทุนเคลื่อนย้ายจากต่างประเทศที่เข้ามาลงทุนในไทยเพราะว่าส่วนใหญ่ต่างชาติจะเข้าไปลงทุนในตลาดตราสารหนี้เป็นหลักนะครับหรืออาจพูดได้ว่า2เดือนที่ผ่านมานะฮะต่างชาติแทบไม่ได้เข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นเลยแต่เป็นเพราะตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นไปเร็วและแรงช่วงก่อนหน้านี้นะครับซึ่งสำหรับการที่มีกระแสข่าวว่าตลาดหลักทรัพย์ได้หารือ กับคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.นะถึงการวางหลักประกันบัญชีเงินสดในการซื้อขายหุ้นที่เพิ่มจาก 15% เป็น 20% นั้นก็ไม่น่าจะมีนัยยะสำคัญที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยปรับลดลงก็ยืนยันนะครับว่าการอัตราแลกเปลี่ยนขณะนี้นะมีความยืดหยุ่นมีการปรับตัวให้เห็นซึ่งเมื่อเงินบาทแข็งค่าไปสักระดับหนึ่งก็จะอ่อนค่าลงตามกลไกตลาดก็เลยสะท้อนว่าอัตราแลกเปลี่ยนกำลังทำงานอยู่แหละครับ ผมพาไปดูในช่วงดัชนีหุ้นไทยที่ถือว่าร่วงลงหนักในวันนี้นะครับหากย้อนไปในอดีตนะครับดัชนีเคยปรับตัวลดลงหนักถึงขั้นติดลบ 10% แล้วล่ะครับ ทำให้ตลาดหลักทรัพย์นะครับก็ได้ต้องหยุดพักการซื้อขายชั่วคราวสักเป็นเวลา 30 นาทีซึ่งมีสาเหตุที่ถือว่าแตกต่างกันไปนะครับส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้จากรายงานของทีมข่าวเศรษฐกิจครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจะใช้มาตรการ Circuit Breaker หรือพักการซื้อขายชั่วคราวเป็นเวลา 30 นาทีเมื่อดัชนีปรับลดลงมา 10% เพื่อให้นักลงทุนได้พิจารณาข้อมูลข่าวสารต่างๆก่อนจะตัดสินใจลงทุนต่อไป ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาตลาดหลักทรัพย์เคยใช้มาตรการนี้รวมทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งแรกคือวันที่ 19 ธันวาคม พ.ศ. 2549 หลังจากธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาตรการกันสำรอง 30% เพื่อป้องกันการเก็งกำไรค่าเงินบาทส่งผลให้นักลงทุนต่างชาติตื่นตระหนกเทขายหุ้นกันจำนวนมากจนดัชนีหลักทรัพย์ร่วงไป 142.63 จุดหรือ 19.52% ซึ่งเป็นการลดลงต่ำที่สุดภายในวันเดียวกันที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ตลาดหลักทรัพย์ และปิดตลาดวันนั้นดัชนีลดลงไป 108.41 จุดโดยตัวเลขนี้ยังอยู่ในใจของนักลงทุนเรื่อยมา สำหรับครั้งที่ 2 คือวันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2551 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยต้องงัด Circuit Breaker มาใช้อีกครั้งเพราะวันนั้นหุ้นไทยลดลง 50.08 จุดหรือ 10.02% หลังเลแมนบราเธอร์สวานิชธนกิจเก่าแก่ของสหรัฐต้องล้มละลายเพราะพิษ Hamburger Crisis ที่เกิดจากหนี้ด้อยคุณภาพในภาคอสังหาริมทรัพย์หรือซับไพรม์ และครั้งที่ 3 คือวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2551 ซึ่งเป็น Black Monday วันจันทมิฬที่ตลาดหลักทรัพย์สั่งใช้ Circuit Breaker เมื่อดัชนีลดลง 45.44 จุดหรือ 10.5% มาอยู่ที่ 387.43 จุด โดยหุ้นไทยถูกขายอย่างหนักทั้งจากนักลงทุนในประเทศและกองทุนต่างประเทศเพราะความกังวลต่อวิกฤตการเงินโลก แม้ตลาดหุ้นไทยจะมีการใช้ Circuit Breaker มาแล้วถึง 3 ครั้งและแน่นอนว่าในอนาคตมาตรการนี้ก็คงจะถูกหยิบมาใช้อีกเช่นเดียวกับดัชนีหุ้นไทยเมื่อมีขาขึ้นย่อมมีขาลงสิ่งสำคัญก็คือนักลงทุนต้องมีสติมีวินัยและกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่ชัดเจนโดยเฉพาะการกำหนดจุดตัดขาดทุนหรือ cut loss ที่นักลงทุนมักจะละเลยจนทำให้ขาดทุนอย่างหนัก ทีมข่าวเศรษฐกิจรายงาน นี่ก็เป็นมาตรการ circuit breaker ที่ย้อนไปให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าที่ผ่านมานั้นตลาดหุ้นไทยนั้นรับมือและมีมาตรการอะไรออกมาในช่วงนี้นะครับ และในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือที่กสทช.นะครับหลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายวันนี้บอร์ดกสทช.ก็ได้จัดมีการประชุมรับฟังความคิดเห็นสาธารณะต่อร่างประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์และก็วิธีการคัดเลือกให้ใช้คลื่นความถี่ในกิจการกระจายเสียงรวมถึงกิจการโทรทัศน์สำหรับช่องธุรกิจนะครับหรือว่าการเปิดประมูลทีวีดิจิตอลนั้นซึ่งผู้ประกอบการสนใจเข้าร่วมประชุมไปมากกว่า 30 คนนะครับโดยงานในวันนี้นะครับถือว่าเปิดรับฟังคิดเห็นเรื่องหลักเกณฑ์ซึ่งจะมีช่วงที่จะมีการประมูลทีวีดิจิตอลนะฮะในช่วงสักกลางปีนี้แหละครับ ด้านของประธานสมาคมทีวีดาวเทียมแห่งประเทศไทยนะครับคุณนิพนธ์นาคสงภพนะครับ และก็ผู้ประกอบการเอกชนหลายรายฮะแสดงความกังวลต่อประเด็นสำคัญเรื่องของการครองสิทธิ์ข้ามสื่อนะครับในประเด็นที่ว่าหากการประมูลเสร็จสิ้นไปแล้วเอกชนรายที่ประมูลได้บางช่องแล้วถ้าภายหลังเนี่ยไปรวมกับกิจการกับผู้ประกอบรายอื่นที่ได้อีกช่องไปหรือไปรวมกับบริษัทสื่อรายอื่นๆที่ไม่ได้ประมูลกสทช.จะมีกฎเกณฑ์ยังไงในการป้องกันกรณีนี้แล้วจะดำเนินการอย่างไรแม้ว่าจะมีกฎเกณฑ์ห้ามการหัวประมูลแต่หากเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับก็มีความกังวลว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับขณะที่ด้านตัวแทนของ GMM Grammy นะครับก็เสนอในประเด็นเรื่องของคุณสมบัติผู้ยื่นประมูลซึ่งตามหลักเกณฑ์ที่ประกาศเอาไว้ก็คือผู้ยื่นประมูล ช่องนั้นเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทที่เข้าร่วมประมูลเกินกว่า 10% ของจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมด ในขณะที่หากเป็นบริษัทร่วมทุนต่างชาติผู้ยื่นประมูลต้องถือหุ้นไม่น้อยกว่า 25% ก็อย่างกรณีนี้อยากให้กสทช.นั้นกำหนดเป็นมาตรฐานเดียวกันคือผู้ยื่นประมูลได้ต้องถือหุ้นไม่น้อยกว่า 25% ในกิจการนั้นๆครับขณะที่รองเลขาธิการกสทช.นะครับคุณประเสริฐอภิปุญญาก็บอกนะครับว่าหลังจากนี้เองคณะอนุกรรมการผู้จัดการประชุมก็จะนำข้อเสนอของเอกชนในเวทีรับฟังความคิดเห็นนี้ฮะไปเสนอต่อที่ประชุมบอร์ดกสท.ตามขั้นตอนต่อไปรวมถึงกรอบการประมูลคลื่นความถี่ก็น่าจะมีขึ้นสักประมาณในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ครับ ช่วงนี้ไปติดตามประเด็นข่าวอื่นในรอบวันที่น่าสนใจครับ สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเผยยอดส่งออกข้าวในช่วง 2 เดือนแรกปีนี้มีปริมาณส่งออก 1,50,000 ตันมูลค่าส่งออก 22,000 ล้านบาทหากเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วพบปริมาณส่งออกลดลง 0.9% และมูลค่าส่งออกลดลง 0.6% โดยประเทศผู้นำเข้าข้าวไทย 5 อันดับแรกคืออิรักเบนินสหรัฐอเมริกาแอฟริกาใต้และคองโกกระทรวงคมนาคมมั่นใจช่วงเทศกาลสงกรานต์จะไม่มีผู้โดยสารตกค้างเพราะบขส.จะเพิ่มเที่ยววิ่งรถทั้งรถบขส.รถร่วมและรถตู้รองรับประชาชนทั้งเที่ยวไปและกลับจากปกติวันละประมาณ 5,000 เที่ยวเพิ่มอีก 2,000 เที่ยวรวมเป็น 7,000 เที่ยวรองรับผู้โดยสารได้เกือบ 1 ล้านคนผู้ว่าการรฟท.ประภัสจงสงวนยืนยันถึงความพร้อมในการสร้างรถไฟรางคู่และรถไฟความเร็วสูงที่หัวหินแต่ยอมรับยังกังวลต่อปัญหาที่มีประชาชนบางส่วนบุกรุกเข้ามาใช้ประโยชน์ในเขตทางรถไฟ ซึ่งปัญหานี้จะต้องเร่งดำเนินการแก้ไขก่อน เพื่อให้ทันโครงการทั้งระบบที่ได้วางไว้ รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจกิติรัตน์ ณ ระนองระบุภายใน 2-3 สัปดาห์นี้จะเสนอครม.พิจารณาแก้ไขกฎหมายกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.เพราะกฎหมายดังกล่าวให้ผลตอบแทนกับสมาชิกกบข.น้อยกว่าระบบเดิมส่วนรายละเอียดยังไม่ขอเปิดเผยยืนยันว่าสมาชิกของกบข.จะไม่เสียเปรียบข้าราชการที่ไม่ได้เป็นสมาชิกอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้นะครับก็คือประเด็นข่าวเศรษฐกิจในรอบวันที่ผ่านมานะครับวันนี้ผมมาจัดรายการแทนคุณเทพกิจสักหนึ่งวันเดี๋ยววันจันทร์หน้าก็จะมาพบกับคุณบรรจงแล้วก็คุณอมาพรและคุณผู้ชมเช่นเคยครับ